วันนี้แดดเปรี้ยง ฉันเดินกลับบ้าน เจอซอยเปลี่ยวซอยหนึ่ง ไม่เคยเห็นมาก่อน อยากลองเข้าไปสำรวจ พอเลี้ยวเข้าไป บรรยากาศเปลี่ยนเลย ร่มรื่นเกินไป ลมพัดเย็นยะเยือก จนขนลุก ทั้งที่อากาศร้อนมาก ฉันเดินต่อไปเรื่อยๆ เห็นบ้านเก่าๆ หลังหนึ่ง ดูน่ากลัว มีใครอยู่ไหม ฉันตะโกนถาม ไม่มีเสียงตอบรับ แต่รู้สึกเหมือนมีคนมองอยู่ ทันใดนั้น วูบ ความเย็นวาบเข้ามาใกล้ตัว เหมือนมีใครเอามือเย็นๆ มาแตะที่ต้นคอ ฉันหันขวับไปมอง ไม่เจอใครเลย ใครน่ะ ฉันเริ่มกลัว ลมพัดแรงขึ้น ใบไม้แห้งหมุนขวาง ฉันรีบวิ่งออกมาจากซอยนั้น แทบไม่คิดชีวิต ตั้งแต่วันนั้น ฉันไม่กล้าเดินผ่านซอยนั้นอีกเลย สัมผัสเย็นยะเยือกนั้น มันยังติดอยู่บนต้นคอฉัน จนถึงทุกวันนี้